เอาไว้ข้างในอ่ะ
สวัสดีครับผม อันนี้เรามีภารกิจนะครับ มีภารกิจด่วน นำโดยจ่าเสก <laughs> เต็มไหมพี่
ล้น
<laughs> ล้นแน่นอนนะครับ
แล้วก็เอาตัวเนี้ย ถือก่อนเก็บไว้ก่อน นี่จะยกขึ้น นี่แล้วก็
เดี๋ยวเรามีภารกิจนะครับ มารับหญ้านะครับ ที่ปทุมธานีนะครับ คลองเท่าไหร่พี่เนี่ย
ของ12ครับผม
คลอง12นะครับ ภารกิจนะครับเดี๋ยวพาดู นาหญ้าเนาะ ข้างล่างนะครับ เห็นพี่เขาบอกว่า ระบบน้ำนะครับ เดินท่อเนี่ยเป็นแสนเลยนะครับเนี่ย แถวนี้จะปลูกหญ้าขายนะครับ อันนี้เป็นมาเลนะครับหญ้ามาเล อยู่ที่คลอง12นะครับ ปทุมธานี บรรยากาศดีมากนะครับ ก็มาภารกิจนะครับ มาภารกิจสำคัญนะครับ แถวกรุงเทพนะครับ จบภารกิจที่กรุงเทพแล้วก็มาต่อที่ ปทุมธานีนะครับ เลยธัญบุรีมานะครับ อยู่ที่คลอง12นะครับ คลอง12มารับหญ้านะครับ มารับหญ้าไปปลูกที่อุดรนะครับ แจ๋ว แจ๋วอย่างเดียว เยี่ยมนะครับ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมต้องยกนิ้วโป้ด้วยนะครับ โอ้ฝั่งนี้จะเป็นจอก แหนนะครับ เป็นแหนนะบรรยากาศดีมาก ไปอุดรเลยนะพี่
ไหน นี่อุดร
ครับ
รถไปหมดจะจ้างรถผมไปเลย
<laughs>
6,000ถึงเลย อุดรนี่ผมก็ขึ้นมา
อ๋อ
หญ้าลำหนึ่ง1,000 เมตรโอ้โหนั้นส่งทั้ง5 จังหวัด สารคามรอยต่อสกลแล้วก็ขึ้นไปวังสามหมอ แล้วก็กระนวลนู่นแล้วขึ้นไป อะไรนะ ทางไป ไอ อะไรนะ
มองเขาเรียกอะไร
สีชมพูอ่ะสีชมพู
สีชมพูขอนแก่น
วันนั้นไป5 ที่อ่ะ มืดเลยออกจากเนี่ยนะ6
อืม
โมงเย็น ไปส่งที่แรกกันเนี่ยตรงตีนเขาใหญ่เนี่ยไอ้โบนันซ่าเนี่ย50 เมตรมีต้นไม้อีกต้นปงต้นปาล์มไปโอ้โหเป็นคาราวานเลยเต็มลำเลย
พี่ลงไปเหยียบได้ไหมเนี่ย
เดินลุยเลย ไปเซลฟี่ก็ได้ย่าจะได้เห็น
เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็น
แล้วดูพื้นเนี่ย พื้นแข็งกับพื้นปูนอีก
อืม
เนี่ยพื้นนาเดิมผมบดอัด เนี่ยบดอัดไม่รู้สักกี่รอบบดอัดเกลือวันบดอัดเกลือวัน เพราะว่ามันต้องแข็งจริงอ่ะเพราะว่า
โอ้ตีกอล์ฟได้เลยเนี่ย
แล้ว เวลาแทงเนี่ยไม่ได้พื้นเก่าไม่ได้ดินไม่ได้ไปนะนี่ซื้อคีเลนมา
อันนี้คือระดับเดียวกันหมดเลยใช่ไหมพี่
ต้องซื้อคีเลนมาแล้วพ่นคีเลนพ่นครับอีกที
อืมอันนี้ระดับเดียวกันหมดเลย
ใช่มันต้องโค้งลงไง
อ๋อเป็น slope
พอสปริงเกอร์น้ำก็ไหลลงข้าง
เป็นหลังเต่าเนาะ
หมดไหมเนี่ย
<laughs> ทีมงานมาแล้วนะครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวมีหนูน้อยไอ้ซอยนู้นอีก
80 180ครับทั้งหมด
ยัดเข้าไปก็เอาไอ้นั่นปักไปเลยข้างในอ่ะ
อืม อันนี้คือเอาไปปูเลยเนาะ
ครับ
นานไหมพี่ก่อนจะ ได้ขาย
ไหน 30 วัน
3 เดือนหนึ่งเนาะ
เดือนหนึ่งบางที28 วัน25 วันก็แทงกันแล้ว
อืม โอ้สวยเลย
นี่โอ้หญ้าอ่อนเจี๊ยะเนี่ยกำลังติดเลยเนี่ย
สวยมากเลย วันนี้เพิ่งได้มาเห็นกับตานะครับ ที่คลอง12
2 แผ่น1 ตารางเมตร
2 แผ่นต่อ1 ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันนะครับทำสวนหย่อม
สดจากไร่เรามีฟาร์ม <laughs> ดูนะดูพื้นเต็มเนี่ย แข่งกับสนามปูนอีก
อืม
พื้น
แข็งมากแข็งมาก ใช้รถบดเหรือพี่หรือเอาเครื่องตบดิน
มันมี ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้ปูนใหญ่ๆอ่ะรออ่ะแล้วลากขับบดอ่ะ
อืม ล้อกิ้ง
ใช่แต่ก่อนเป็นพื้นนา
อืม
พอเลิกจะทำนาก็มาทำไรหญ้าก็ เกิน30 ปีแล้ว
ทำนี่มาเกิน30 ปีแล้ว
มีที่เดียวในประเทศไทยตอนแต่ก่อนก็มี
รายได้ดีไหมพี่ ตกปีละเท่าไหร่ข้าว
ข้าว ทำข้าว4 เดือน1 หนไอ้นี่เดือนละหนได้4 รอบ ทำข้าว20 ไร่1 รอบได้ข้าวรอบเดียวใช่ป่ะไอ้ทำนี้เท่ากับว่าได้มากกว่าข้าว3 เที่ยว
โอ้ ปีละเท่าไหร่เฉลี่ย
ปีละ12 รอบ
ตีเป็นเงิน
ก็
นี่นะครับ
พันละ 18,000
พันละ18,000
1,000 เมตร 18,000 บางทีถ้าหญ้าขึ้น20ก็1,000 เมตร 20,000 บาท
อื
1,000 เมตรนี่ยังไม่ถึงไร่นะ
ครับ
ไร่ 1,600 ตารางเมตร ถ้าทำข้าว1 ไร่1 เกวียนตอนนี้ได้อะไร 6,000
6,000 กว่าบาท
นี่เท่าไหร่ ยังไม่ถึงไร่เลยได้ 18,000 แล้ว 20,000
20,000
<laughs>
รายได้ดีนะครับ
มีไม่ถึง
ก็มีที่เดียวใช่ไหมพี่
ฮะ
ในประเทศเนี่ย ที่ทำแบบนี้
เยอะที่สุดที่นี่
อ๋อเยอะสุดอยู่ที่นี่นะครับ
แต่ที่อื่นก็มีป่าปลายแต่ ที่อื่นไม่มี ของเขาพื้นที่ทำไม่ได้ คนงานล่ะ เอาที่ไหนคนแซะล่ะ คนดำ
น้ำนี่คือต้องเลี้ยงตลอดใช่ไหมครับ
นี่เลี้ยงรถกันทั้งวันอ่ะ
ระบบน้ำเป็นแสนนะครับระบบน้ำใต้พื้นดินเนี่ย
แปลงใหญ่ๆเนี่ยจะโอ้จากนี่ไปถึงปากถนนโน่นมากกว่าแสน
เป็นล้านเลยเนาะ
มาก เมนเท่าไหร่เมนต้อง3 นิ้ว 4 นิ้วแล้วเนี่ย
อ๋อที่ไอ้ล้อกิ้งเหรอ
ไอ้นี่คือเวลาดำเสร็จแล้วก็มาบดทับไง
อ๋อให้มันติด
ใช่พอบดทับเสร็จปุ๊บ แล้วก็ตัดใบไงนี่เพิ่งตัดใบ
เครื่องตัดใช่ไหมพี่
ใช้เครื่องตัดเนี่ยนี่เพิ่งตัดใบหนึ่ง
โอ้ใบมัน
ตัด3 ใบตัด3 รอบ
สามรอบ
อันนี้รอบที่1เนี่ยเพิ่งตัดไป
รอบแรกปล่อยไว้นานไหมพี่
รอบแรก7 วัน ดำใหม่7 วันก็ตัดแล้วเนี่ยได้ 7-8 วันเนี่ย
สักหน่อยมันก็จะเต็มพื้นที่ใช่ไหม
ใช่15 วันก็แน่นแล้ว พอครบ30 วันก็นี่ครบ30 วัน
โอ้เต็มเขียวตึ๊กเลย
ขายตังค์ได้ตังค์แล้ว
ไม่มีแบบพื้นที่ว่างเลย
แน่น
เต็มทุกตาราง
เนี่ยพอเราไปกูไปขึงแผ่นปูกลางก็ได้แบบนี้ ก็แน่นแบบนี้แต่เวลาปูอย่าให้มีรูนะ ป
ให้ติดกันเลูย
ให้เสมอชนกันและห้ามเกย
ไม่แต่เห็น บางคนเขาจะเว้นช่องไว้ใช่ไหมอันนั้นหญ้าคนละแบบใช่ไหม
ไม่ใช่เหมือนกันนะหญ้าทุกชนิดต้องปูให้ชนสนิทอย่าให้มีร่องมีรู ถ้ามีรูก็ดึงหญ้ามาอุด ไม่งั้นวัชพืชมันก็ขึ้นแทรกอ่ะ
แซมมันจะแซมนะ เห็นหลายเจ้าคือปูเขาจะเว้น ไว้ประมาณสักเซน2 เซน
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเนาะพี่
เพราะว่าไอ้ตรงเส้น2 เส้นเนี่ยสมมติมีแห้วหมูมีผักบุ้งอยู่ใต้ดินมันก็แทงขึ้นตรงซอกนั้นอ่ะ ถ้าอยู่งี้เหรอมันแผ่นมันแน่น กว่าจะขึ้นบางทีไม่โดนแสงมันตายไปแล้ว นอกจากว่ามันสมบูรณ์มากก็แทงขึ้นมาแล้วก็ถอน พวกเก่าๆทิ้ง
นี่นะครับ ยก
นี่ดูแบก
คนยกคนยก โอ้เต็มแล้วเนี่ยใส่ได้ปะเนี่ย
โอ้ยถึงจากรถผมแล้วดูแล้ว ร้อนแค่นี้
ยังไม่ได้ครึ่งเลยเนี่ย
อุดร5,000ไปได้นะ หกนี่สั่งอีกไม่พอหรอกเชื่อผม <laughs> เอาไปอีก
มันไม่ได้อยู่ที่หก
ถ้ารอบหน้ามาต้องเป็น6 ล้อแล้วแหละ คันเขียวอ่ะ
จะเอากี่เมตรต้องดูก่อนว่ามีต้นไม้ไหมมีอย่างอื่นไหมใช่ป่ะ ถ้าไม่มีถ้ามีต้นไม้ด้วยอะไรด้วยก็คือมาทีเดียวซื้อเยอะไปเลยเนี่ย ที่วางแบบแผนเลยว่าจะปลูกต้นไม้อะไรตรงไหนตรงไหนมีเอาไปไกลมาทีเดียวคุ้มไปเลย
สายไฟนะฮะ
ตอนนั้นผมส่งหญ้าทีนะมีทั้งต้นไม้มีไม้เล็กไม้ถุงไม้มีครบเลยหญ้าเยอะไปครบไปเลย ผมว่า รับปูเลยนะรับจากสวนปูสนามครบวงจร อุปกรณ์ครบ ปูเสร็จรดน้ำดีแถมต้นไม้อีก ส่วนใหญ่ผมมาปูเสร็จแล้วแถมด้วย นี่เดี๋ยวมีงาน
เต็มกระบะ
ปูหญ้าอย่างเดียวแต่ จับพวกฟางพวก ใบไม้พวกกอแบบ นะ
กลัวไม่พอเลย
นี่เดี๋ยว
มีอะไรมั่งเนี่ยมีหญ้า
ทั้งหมดได้ไหวนะหมดเลยเนี่ย
ไม่หมดวางหลังคาแล้วก็เอา
100เมตร
มีหญ้าอีก 80ใช่ไหม
สแลนคลุมไป
ใช่
ใช่ครับ
โอ้80
80ได้เปิดตูดไปได้
มาแล้ว เนี่ยเลี้ยงขวาง
ได้เลี้ยงขวางไปได้
ป๋าบอกพอนะครับผมเดี๋ยวมารอดูกัน
แล้วก็ยาวท้าย
เนี่ยเดี๋ยวเขาอัดเข้าไปอัดเข้าไปอ่ะ
อ๋อมันอัดได้
มาเลยเนาะอัดอยู่ข้างในแหละ